เออลองนึกภาพตามกันดูนะคะ ถ้าแบบพรุ่งนี้เราตื่นขึ้นมาไฟดับ น้ำประปาก็ไม่ไหล แล้วก็เออซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่คือไม่มีของเลย โลกที่แบบเราคุ้นเคยมากๆ มันเปลี่ยนไปปุ๊บปั๊บเลย จะเป็นยังไงคะ ฟังดูเหมือนจะไกลตัวนะคะ แต่ถ้าเรามองสถานการณ์โลกตอนนี้จริง ๆ ทั้งเรื่องเออสงครามความขัดแย้ง หรือแม้แต่ทรัพยากรที่มันเริ่มร่อยหรอลงเรื่อยๆเนี่ยคำถามนี้อาจจะใกล้ตัวกว่าที่เราคาดไว้ก็ได้ค่ะ วันนี้ค่ะเราเลยจะมาลองเจาะลึกดูเนื้อหาจากบทความหนึ่งชื่อว่าสงครามทำให้คนตื่น แต่เศรษฐกิจพอเพียงทำให้คนรอด ของดอลลาวี Slow Life Investor นะคะ เพื่อจะทำความเข้าใจกันว่าเอ๊ะแนวคิดนี้เนี่ยมันจะเป็นทางออกในยุคที่อะไรๆก็ดูไม่แน่นอนแบบนี้ได้จริงหรือเปล่า
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเอ่อแหล่งข้อมูลที่เรากำลังดูกันเนี่ยเขามองสงครามในยุคนี้แบบว่ามันมีหลายมิติมากๆเลย ไม่ใช่แค่การสู้รบในสนามรบอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงสงครามเศรษฐกิจ พลังงาน หรือว่าเอ่อการแย่งชิงทรัพยากรพื้นฐานต่างๆ ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันกระทบความมั่นคงในชีวิตประจำวันของเราแบบตรงๆเลยครับ
อืม ค่ะ พอพูดถึงปัจจัยพื้นฐานสั่นคลอนแบบนี้เนี่ย แสดงว่าการพึ่งแค่เงินอย่างเดียวอาจจะไม่พอจริง ๆ ใช่ไหมคะ แล้วในบทความเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะว่า อะไรคือจุดสำคัญของการอยู่รอดจริง ๆ
บทความนี้ชี้ชัดเลยครับว่าในภาวะวิกฤตเนี่ยเอ่อเงินอาจจะได้ไม่มีค่าเท่าเดิม หรือซื้อของจำเป็นไม่ได้เสมอไป แกนสำคัญจริง ๆ ก็คือ ถ้าสิ่งที่เรามีอยู่หรือสะสมไว้นะครับ มันกินไม่ได้ ปลูกต่อไม่ได้ หรือเอามาดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ย เราก็อาจจะกลายเป็นเอ่อกลายเป็นเหยื่อได้ง่าย ๆ เลย บทความเขาเน้นมากๆครับว่า ความสามารถในการพึ่งพาตัวเองได้จริง ๆ นี่แหละ คือหลักประกันที่สำคัญที่สุด
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าเศรษฐกิจพอเพียงในมุมมองของบทความนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ภาพจำเรื่องการปลูกผักเลี้ยงไก่ทำเกษตรเท่านั้น แต่จริง ๆ มันมีความหมายที่ลึกกว่านั้นเยอะเลย
ถูกต้องเลยครับ บทความตีความไปถึงขั้นว่ามันคือการจัดระบบชีวิตขึ้นมาใหม่เลยนะครับ คือทำยังไงให้เราพึ่งพาปัจจัยภายนอกให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็สร้างความมั่นคงจากภายในตัวเราเอง เขาใช้คำหนึ่งที่ผมว่าน่าคิดมากคือ พอเพียงไม่ใช่ความจน แต่คือความฉลาดในการพึ่งพาตัวเอง อันนี้แหละครับคือความมั่นคงที่บางทีเงินก็ซื้อไม่ได้ โดยเฉพาะในยามคับขันจริง ๆ
ค่ะคำว่าจัดระบบชีวิตเนี่ย ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะว่า หน้าตาจริง ๆ มันเป็นยังไง ตามแนวทางที่บทความเขาเสนอไว้
ได้เลยครับ บทความพูดถึงเรื่องรูปธรรมมาก ๆ เลยนะ อย่างเช่น การมีพื้นที่เล็ก ๆ อาจจะหลังบ้านหรือระเบียงก็ได้ ไว้ปลูกผักสวนครัวง่าย ๆ ที่เรากินประจำ หรือการมีแหล่งน้ำสำรอง การรู้จักวิธีเก็บรักษา ถนอมอาหาร หรือแปรรูปผลผลิตที่เรามี แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการสร้างเครือข่ายชุมชนที่มันเข้มแข็งจริงๆนะครับ แบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ สิ่งเหล่านี้แหละครับ พอมันประกอบกันมันก็กลายเป็นระบบที่สร้างความมั่นคงได้ทั้งทางกายแล้วก็ทางใจด้วย
อื ม การกลับมาให้ความสำคัญกับเรื่องพื้นฐานมาก ๆ อย่างทักษะหรือว่าชุมชนแบบนี้ มันก็ดูเหมือนจะเป็นการกลับคืนสู่สามัญที่บทความพูดถึงใช่ไหมคะ แล้วมันเชื่อมโยงกับการปรับเปลี่ยนความคิดหรือ mindset ของเราด้วยไหมคะ
โอ้เชื่อมโยงโดยตรงเลยครับ แนวคิดกลับคืนสู่สามัญเนี่ย มันเหมือนเป็นการท้าทายความคิดเราเลยนะ ให้เรากลับมาตั้งคำถามกับความต้องการที่ไม่สิ้นสุดในชีวิตยุคปัจจุบัน แล้วหันมามองว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือแก่นแท้ที่จำเป็นกับชีวิตเรากันแน่ ซึ่งบทความก็ชี้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่วัตถุสิ่งของภายนอกอย่างเดียว แต่คือทักษะในการดูแลตัวเอง ดูแลคนอื่น อาหารที่ปลอดภัยที่เราหาได้หรือปลูกเอง เครือข่ายเพื่อนบ้านหรือชุมชนที่จริงใจต่อกัน และที่สำคัญมากๆเลยคือ หัวใจที่มั่นคงครับ คือใจที่ไม่หวั่นไหวง่าย ๆ กับความเปลี่ยนแปลงภายนอก
ค่ะ มีประโยคนึงในบทความที่ดิฉันว่ามันสรุปได้ดีมากๆเลยนะคะ คือ สงครามทำให้คนตื่น แต่แนวคิดพอเพียงทำให้คนรอด มันเหมือนจะบอกเราว่าแค่ตื่นรู้ ตระหนักถึงปัญหาอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ แต่เราต้องลงมือสร้างทางรอดของตัวเองขึ้นมาด้วย
สร้างระบบพึ่งตนเองนี่แหละ อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ใกล้ๆตัวเราก่อนเลยก็ได้ เช่น ลองปลูกพืชผักง่ายๆ สักอย่างสองอย่าง เรียนรู้วิธีเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้ต่อ หรือฝึกทักษะพื้นฐานง่ายๆ ที่จำเป็นอย่างการซ่อมแซมของใช้ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็พยายามลดการพึ่งพิงระบบใหญ่ๆ ลง แล้วหันมาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชนให้มันแน่นแฟ้นมากขึ้น
สรุปแล้วนะคะ แก่นแท้ที่บทความนี้ต้องการจะสื่อสารจริง ๆ ก็คือ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทางเลือกหนึ่ง แต่มันอาจจะเป็นเหมือนยุทธศาสตร์การเอาตัวรอดที่สำคัญมาก ๆ ในโลกยุคนี้ที่ไม่แน่นอนเลย โดยเน้นที่การสร้างความมั่นคงจากฐานรากจริง ๆ ก็คือจากตัวเราเอง แล้วก็ชุมชนที่เราอยู่
ถูกต้องครับ เป็นความมั่นคงที่มาจากข้างในตัวเราเอง ซึ่งบางทีมันอาจจะมีค่ามากกว่าความมั่นคงทางการเงินที่เราคุ้นเคยเพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ระบบใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักหรือพึ่งพาอยู่เนี่ย มันเกิดสะดุดหรือว่าทำงานได้ไม่เหมือนเดิมขึ้นมา
ค่ะ เป็นมุมมองที่ชวนให้เรากลับมาทบทวนการใช้ชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ นะคะ แล้วนอกเหนือจากการเตรียมพร้อมทางกายภาพต่างๆ ที่บทความเน้นย้ำมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทักษะ วัตถุดิบ หรือว่าเครือข่ายชุมชนก็ตามเนี่ย มีอีกประเด็นหนึ่งที่บทความทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากๆ ให้เราไปขบคิดต่อ ก็คือเรื่องของการสร้างแสงในใจหรือความเข้มแข็งทางจิตใจตามแนวคิดพอเพียงนี่แหละค่ะ อืม สิ่งนี้มันอาจจะเป็นเหมือนเกราะป้องกัน หรือเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะคะ ในการที่เราจะเผชิญหน้ากับอนาคตข้างหน้าที่เราอาจจะคาดเดาอะไรไม่ได้เลย จริงไหมคะ